รีวิวไฟจักรยานจากร้าน Bike Import นะคะ ตัวนี้เป็นสายชาร์จ แล้วก็สายรัดใต้หลักอาน รัดได้กับหลักอานทุกแบบไม่ว่าจะกลมจะรี ปรับขนาดได้ตามความต้องการ มียางรอง แท่นรอง กันรอยกันกระแทก เสียบชาร์จ ยู เอส บี ตัวนี้วัสดุกันน้ำ ไฟนี่ก็ปรับค้างปรับกระพริบเลือกได้ตามความต้องการเลยนะคะ ปรับเปลี่ยนโหมดได้ เรามาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นไฟฟ้ากับไฟสีแดง อุปกรณ์ในกล่องมีให้ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ สนใจกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ